เอกทุกคู่
บวกเรียบร้อยแล้วด้วยนะ500นี่ ATK คิดแล้วนะ
ครับผมส่วนคู่นี้ลุยต่อยกที่3นะครับมุมแดงเก่งรบครับน้ำเงินศรีคูณเล็กนะครับยกที่แล้วจะเห็นนะครับว่าวงนอกต่อนอกเนี่ยศรีคูณเล็กแข้งขวาจะชัดเจนกว่าครับแต่วงในเก่งรบพยายามกดแขนสู้ได้แข็งแรงครับ ยกนี้เอาเททิ้งไปเลยครับ
เริ่มเตะซ้ายมากขึ้นแต่ว่าโดนเกี่ยวแล้วเททิ้งครับอ่ะไม่สนครับยกนี้เก่งรบออกมาเปิดเกมเดินลุยแหละครับดูครับพยายามจะขึ้นคอ แล้วดึงมาลากมาได้ไหมนี่ครับจังหวะโดนขวางหน้าครับ แกล็อกคอได้ครับพยายามจะคล้องบนแต่ว่าพอโดนขวางแล้วมันทำอะไรไม่ได้ครับดูครับโอ้โหล้มไปประมาณ 4-5 ครั้งแล้วครับในยกนี้ครับยกที่3
โอ้ ยก3มีแผนนี้มาด้วยครับ มีจับเทมีหักพวงมาลัยครับเอาเก่งรบพยายามจะหักเหมือนกันแต่ศรีคูณเล็กยังเหนียวครับยังเหนียวครับโดนตีมาก็ตีคืนครับเด้งซ้ายครับ เด้งซ้ายอีกทีครับแล้วก็นี่ครับเด้งไปเด้งมาครับขาลอยครับพอขาลอยศรีคูณเล็กแกจัดการเลยครับ
ดูต่อครับเก่งรบยังไม่หยุดครับ พยายามจะมาสู้ในครับในยกนี้ครับดูครับแต่ว่าจังหวะล็อกครับยังไม่ได้เปรียบครับ จังหวะตีก็ยังไม่ต่อเนื่องครับเป็นทางด้านของศรีคูณเล็กแหละครับที่ดูว่าป้องกันตัวแล้วก็ควบคุมเกมไว้ได้ดีครับอ่ะศรีคูณเล็กเดินบ้างครับสาดแข้งขวาจับในทันทีเบียดไปเบียดมานี่เริ่มมั่นใจแล้วครับความแข็งแกร่งของตัวเองครับเดินบ้างครับดูครับดันเข้าเชือกทางด้านของเก่งรบก็ไม่ยอมแล้วครับล็อกแล้วก็เอาค้างกดหัวไหล่ไว้ครับ
เดินลุยต่อครับศรีคูณเล็กครับ แทงเข่าขวา ดูครับป้ายหน้ากากบาทเอาไว้แทงขวาครับ เก่งรบพยายามเสียบคืนสู้ดีเหมือนกันนะครับวงในครับแต่นี่ครับศรีคูณเล็กแกมีหลักเหลี่ยมมาช่วยตลอดครับอย่าเผลอก็แล้วกัน
เกมค่อนข้างที่จะเปิดของทั้งสองคนครับแข้งขวาศรีคูณเล็ก พยายามจะกระตุกคืนครับเก่งรบแต่กระตุกไม่ไปครับแม่ศรีคูณเล็กนี่รู้ทันนะดูในครับพยายามขยม แล้วตีเข้าไปครับเก่งรบขึ้นคอได้แต่ว่าตีไม่ได้ครับกรรมการบอกมานี่มานี่ไปอยู่ตรงนั้นมันทำอะไรไม่ถนัดมาอยู่ตรงกลางนี่แข้งขวาสาดไปครับศรีคูณเล็กเก่งรบโต้ซ้ายดูในอีกครั้งหนึ่งครับ แม่เบียดเสียดสีวงในครับทางด้านของศรีคูณเล็กนี่ดูว่าจะคุมเกมได้ดีแล้วครับ ต้องดูเก่งรบครับจะแก้ยังไงพยายามจะบิดไม่ไปครับบิดไม่ไปก็ซัด เข่าขวาตีแปะเข้าไปก่อนครับ
ส่วนเก่งรบพยายามขยันพยายามทำนะครับเดินเข้าหาครับ หมายมีหยุดไว้นิดนึงครับเอาโดนแข้งแล้วเสียบเข่าครับ พยายามปัดขานะครับ เก่งรบ ตีได้ไหมโอ้โหยังตีไม่ได้เอาตีเข่าซ้ายมาครับเสียบเข่าขวาเข้าไปครับ
เอาแล้ว
แทงอีกทีนึงครับซ้ายเนี่ยพอแทงได้เราพยายามเก็บของคู่ต่อสู้ด้วยนะครับ
เริ่มดูดีขึ้นมาในช่วงปลายยกครับทางด้านของเก่งรบครับแทงแล้วขาแทงแล้วขาได้สวยๆหลายชุดครับเอามาครับมีหมัดมาเติมครับทางด้านของศรีคูณเล็ก ดูในเอาละครับทางด้านของเก่งรบตีได้แล้วก็มีเสียงเชียร์ด้วยครับแม่ ไม่ง่ายนะครับทางด้านของศรีคูณเล็กครับแบบนี้
สองแข้งครับ หมัดอีกทีนึงเอาแทงเข่าขวาครับนี่ครับแม่พอยกมาจังหวะขาลอยจะเสียบซ้ายครับศรีคูณเล็กกันเล่นงานด้วยการใช้เหลี่ยมมาช่วยเลยครับแล้วก็หมดยกที่3ครับ
ต้องถอย
แข้งซ้ายของเก่งรบครับศรีคูณเล็กก็เนี่ยเตะแล้วมีถีบครับเตะขวาเอาโต้ขึ้นด้วยซ้ายครับ ซ้ายกับขวาครับเปิดมาเปิดหัวยก4มานี่แลกแข้งกันครับ วงในยังตีไม่ชัดนะครับกรรมการจับแยกก่อน
พยายามเดินต่อครับทางด้านของเก่งรบ แต่ดูครับ เกมของเก่งรบนี่มาหน้าเดียวแล้วครับ เดินเบียดติดสู้วงในครับขณะที่ศรีคูณเล็กนี่วงในนี่ไม่ตกใจแล้วครับตั้งแล้วก็มีเหลี่ยมครับจังหวะกระตุก คอยเล่นงานทางด้านของทางด้านของเก่งรบครับ ดูในอีกครั้งอ้าวแล้วครับแม่จังหวะนี้ทำได้ครับ เก่งรบศรีคูณเล็กมีฉุนครับเอานวมตบกระโหลกไปทีครับเมื่อกี้นี้
ก็พยายามใช้หลักเหลี่ยมเข้ามาช่วยเหมือนกันเลยครับวงในของเก่งรบครับเพราะว่าแหมโดนของศรีคูณเล็กไปเยอะครับ ปวดหัวเหมือนกันเลยครับเจอแบบนี้ครับ พอเดินเบียดวงในเข้าไปจะตีสู้แกใช้หลักเหลี่ยมเข้ามาช่วยครับ ซ้ายครับแทงด้วยขวาคืนไปครับกากบาทป้ายหน้าขวางหน้าพยายามจะเข้าให้ถึงคอครับอ้าวได้แล้วครับ แต่ก็เนี่ยครับแหมยังตีไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับ
ไม่ต่อเนื่องแล้วครับศรีคูณเล็กเองก็ถือว่าป้องกันได้ดีครับวงในอ่ะแข้งขวาแลกกับหมัดเอามาซ้ายของเก่งรบศรีคูณเล็กแม่เอาคืนครับพอโดนต่อยแล้วมีโมโหครับเนี่ยครับแทงคาไว้เอานวมอุดจมูก เก่งรบทำยังไงครับแก้ไม่ได้แล้วครับลูกขวางหน้าครับป้ายหน้าขวางหน้านี่แม่เป็นเกมที่อึดอัดทางด้านของเก่งรบครับแต่ว่ายังไม่หยุดเดินเอาแล้วครับมีหมัดทิ่มกับที่หน้าอกฮุกขวามาไม่ถึง ศรีคูณเล็กนี่แกแม่เห็นเงื้อมาแต่ไกลก็ถอยหลบก่อนแล้วครับ
สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาพยายามล้วงลำตัวนะครับทั้งหมัดซ้ายหมัดขวาแต่เมื่อสักครู่เนี่ยศรีคูณเล็กแกจับไตได้ครับแกเตะสวนเข้าไปเลยครับ
ล้วงลำตัวได้แต่อย่าล้วงกระเป๋านะครับไม่ดีนะครับ
อันนั้นผมครับโจร500
แข้งขวาดูครับแข้งกับหมัดมาดูในจังหวะจับในนี่ทางด้านของเก่งรบนี่จับได้ดีนะแต่ว่าจังหวะตีนี่มันไม่ต่อเนื่องครับไม่ปฏิปต่อดูครับ
อ้าวเจียวจ้าวแล้วครับบนล็อกตอนนี้เจียวจ้าวแล้วครับ
เดินไม่หยุดครับเก่งรบ ได้ลูกขยันได้ความพยายามครับเอาลุยเข้าไปแต่ว่าศรีคูณเล็กดูครับมีลูกอาวุธมีหลักเหลี่ยมด้วย เกมเริ่มเดินครับปลายยกที่4เก่งรบขวางบ้างเอาละเก่งขวางข้าขอขวางบ้างมาพอขวางบ้างแล้วก็แม่พอขวางได้แล้วมันก็ดูสวยนะ
ในต่อในดูเล็กกว่านะเก่งรบแต่ว่าพี่ลองดูว่าแขนแกแข็งแรงนะเวลาป้ายเวลาขวางเวลาล็อกแขนแกแข็งแรงนะเก่งรบอ่ะ
ไม่รู้ว่าวงในนี่แกแหมมากลับลำมาแก้เกมครับจากล็อกเป็นขวางไม่รู้ว่าคิดเร็วหรือคิดช้าแหละครับเพราะขวางหน้าทำได้ดีครับทางด้านของเก่งรบครับ
ช่วงปลายๆนะครับยกที่4ครับ เดินลุยต่อครับกำปั้นขวาแต่ตัวเองโดนแข้งขวาของศรีคูณเล็กครับ
ก็ต้องแลกครับต้องลงทุนแล้วครับอยากได้อะไรก็ต้องเสียอะไรไปครับ
วงในครับเสียบอีกทีหนึ่งครับ ตัวเองเสียบขวาสุดท้ายแต่ว่าหัวไปมุดอยู่ใต้จักรแลครับหมดยกที่4
เดินเบียดต่อยหมัดฟันศอกอย่างเดียว แต่ก็ยังไม่มีแผ่วให้เห็นศรีคูณเล็ก มีลูกเตะเอานะครับ โดนซ้ายไปเหมือนกัน วงในนี่คาเอาไว้นะครับ ออกแข้งแล้วอ้าวดูครับวืดอีก
แม่ยกสุดท้ายแกก็ยังเล่นแผลเดิมครับทางด้านของเก่งรบครับ ถ้าแบบนี้ก็เหนื่อยแล้วครับเพราะว่าทางด้านของศรีคูณเล็กนี่จับทางไว้ได้หมดแล้วครับเนี่ยครับจังหวะเดินเข้ามานี่มีแข้งขวาติดเบรกไว้ก่อนครับ ต้องหมัดต้องศอกอย่างเดียวเท่านั้นแหละครับเก่งรบครับถ้าอยากจะพลิกเกมให้ได้ครับอ่ะมาลุ้นกันครับเอาใจช่วย
เรียกว่าแข้งขวานี่ตั้งแต่ยกต้นๆเลยนะครับหวดออกไปแต่ละดอกเนี่ยโอ้โหเก่งรบโดนเข้าไปนี่สถานทั้งตัวเอาละครับยังไม่ยอมง่ายๆนะครับพยายามจะเบียดต่อยหมัดแล้วก็ปล้ำในตีเข่าต้องไล่แขนเอาไว้ศรีคูณเล็ก ไม่ยอมเหมือนกันแล้วครับ
เดินเข้าหาต่อครับเก่งรบครับยังไม่ยอมครับกำปั้นครับกำปั้นคือคำตอบสุดท้ายครับ แม่แต่ยังชกแบบว่า เนี่ยครับ เอามีเฉียวเฉียวเหมือนกันครับมีเฉียวเฉียวเอาโดนเนี่ยบัดนี้โดน
เอา ยังพอได้ลุ้นเอาได้ลุ้นอยู่ ยังไม่หมดหวังเอาตราบใดที่ยังไม่หยุดเดินก็ยังมีหวังแม่ต้องกอดเลยครับทางด้านของศรีคูณเล็ก
โอ้ไม่เอาครับเข่าไม่เอาครับตอนนี้ขอกำปั้นอย่างเดียวครับ
เหลือบมองเวลาด้วยครับศรีคูณเล็กเมื่อไรจะหมดสักทีครับ
เรียกว่าไม่สนเก่งรบก็ไม่ยอมนะครับเบียดเข้าไปซ้ายโอ้โหตานี่จ้องเขม็งนะครับขอสักหมัดเดียวเท่านั้นแหละนี่แหละครับแต่ว่าแข้งขวาเนี่ยเป็นอุปสรรคเลยนะครับสร้างปัญหาให้เก่งรบเลยเตะขวาเข้าไปเท่าไหร่นี่ก็แทบจะเข้าถึง 90% แล้วครับ
แกไม่เหนื่อยให้เห็นสมาธิก็ไม่หลุดให้เห็นเลยนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่ต้องชื่นชมทางด้านของเก่งรบคือความพยายามครับสีหน้าแววตานี่ความมุ่งมั่นยังมีอยู่นะครับตรงนี้ครับดูครับ
สีคุณเล็ก
ยังไม่ยอมยังไม่หยุดครับ แล้วก็ต้องยกเครดิตให้ทางด้านของศรีคูณเล็กด้วยครับวันนี้นี่ วางแผนมาดีมากครับโดยเฉพาะแข้งขวาครับ
ไม่น่าเชื่อนะขวาเตะเข้าก่อนซ้ายเลยนะทำได้เร็วคิดก่อนทำก่อนเลยครับแล้วขวาเตะได้ยาวเหลือเกินครับศรีคูณเล็ก
ดูว่าจะเร็วกว่าด้วยนะครับแล้วก็ออกแม่นขวาแม่น โดนเข้าไปเยอะๆนี่ก็ยุบไปเองนะครับโอ้โหดูครับแต่ละดอกนี่ก็นี่ขนาดยก5นะครับยังหวดกันขนาดนี้เลยครับ
เนี่ยครับ พยายามจะเร่งครับนี่แหละครับต้นนี่วงในแกไปล็อกแหละครับทางด้านของเก่งรบและโดนศรีคูณเล็กขวางครับทำให้ทั้งทรงทั้งอาการมันดูเสียเปรียบแหละครับพอตอนหลังมาปรับมาเป็นขวางบ้างมันไม่ทันนะครับ ขวางได้แต่ว่าตีไม่ต่อเนื่องครับ และแข้งซ้ายนี่ดูช้ากว่าทางด้านของศรีคูณเล็กครับ แต่สิ่งที่ไม่เป็นรองคือหัวจิตหัวใจเลยครับมาถึงตรงนี้ยังไม่หยุดเดินครับเก่งรบ นี่แหละครับมวยดาวรุ่งมวยใหม่ๆแล้วครับต้อง เก็บเกี่ยวประสบการณ์แบบนี้ไปครับแต่สิ่งที่เห็นแล้วครับคือหัวใจผ่านแล้วครับทางด้านของเก่งรบ
เวลายังเหลือนะครับ10 วินาทีตอนนี้พยายามจะฮึดเหมือนกันมีแข้งซ้ายต่อยหมัด นี่นะครับโดนบวกโอ้โหครบเครื่องนะครับวันนี้อาวุธมวยก็ดูว่าหลากหลายนะครับ ครบ5ยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการจากกรรมการทั้ง3ท่านครับ เอาละครับกรรมการก็หันไปชูมือ ให้กับ ทางด้านของศรีคูณเล็กนายกป๊อดกบินบุรีนะครับวันนี้โอ้โหโชว์ฟอร์มสดสวยเหลือเกิน เอาชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกขาดลอยท้ายๆครับ